สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่จะทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอา โดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือดำน้ำ UB แปดสิบห้า ปะทะกับสัตว์ประหลาดใต้ทะเล ท้องทะเลและมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ กล่าวกันว่ามนุษย์โลกอย่างเรารู้จักอวกาศมากกว่าใต้ทะเลซะอีก ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันจะก้าวล้ำทันสมัย และพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่เรากลับสำรวจใต้ทะเลไปเพียง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงทำให้หลายคนเชื่อว่าที่เบื้องล่างนั่นยังคงมีเรื่องราวปริศนาที่รอการค้นพบอยู่ ย้อนกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เรือรบลาดตระเวนของกองทัพอังกฤษในเวลานั้น ตรวจพบสิ่งผิดปกติลอยอยู่เหนือผิวน้ำ และเมื่อทำการตรวจสอบดูก็พบว่าเป็นเรือดำน้ำของฝ่ายข้าศึกเยอรมัน สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก เพราะโดยปกติแล้วแทบจะไม่มีความเป็นไปได้เลย ที่เรือดำน้ำฝ่ายข้าศึกจะมาลอยให้ตรวจจับง่ายๆแบบนี้ จึงมีคำสั่งจากผู้บัญชาการเรือรบ ให้หันปืนทุกกระบอกไปยังเป้าหมาย แต่ทว่าเมื่อใช้กล้องส่องดูเพื่อยืนยันการโจมตีกลับพบว่าบางส่วนของเรือลำดังกล่าวเสียหายอย่างหนัก พร้อมกับมีลูกเรือของทหารเยอรมัน ออกมายืนเรียงแถวหน้ากระดานเพื่อยอมจำนนโดยไม่มีท่าทีขัดขืน อีกทั้งยังแสดงความดีใจ โบกไม้โบกมืออย่างผิดสังเกต สร้างความงุนงงให้กับทหารอังกฤษเป็นอย่างมาก กัปตันเคส ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของเรือดำน้ำดังกล่าวให้การว่า เขาได้รับมอบหมายให้นำเรือดำน้ำ UB แปดสิบห้า ออกลาดตระเวนในทะเลไอริชโดยมีคำสั่งให้ดักโจมตีเรือขนส่งสินค้าของอเมริกาและบราซิล ซึ่งในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจอยู่นี่เอง กลางดึกของคืนที่ผ่านมา พวกเขาจอดอยู่เหนือน้ำใกล้กับชายฝั่งของสกอตแลนด์ เรือก็ได้ถูกโจมตีจากสัตว์ประหลาดที่พวกเขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน มันมีดวงตาขนาดใหญ่อยู่กลางกะโหลก ที่งอกออกมาเหมือนกับเขา และมีฟันที่แหลมคมเรียงกันเป็นแถว สะท้อนกับแสงจันทร์อย่างชัดเจน มันได้ทำการปีนขึ้นมาบนเรือส่งผลให้ UB แปดสิบห้า ที่หนักกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ ตัน จมลงในทะเลอย่างง่ายดาย กัปตันเครสได้ออกคำสั่งให้ลูกเรือยิงต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวดังกล่าว จนในที่สุดมันก็ได้ยอมล่าถอยหนีหายไปใต้ทะเล แต่ทว่าบริเวณดาดฟ้าและบางส่วนของเรือได้รับความเสียหาย ทำให้ไม่สามารถดำลงไปใต้น้ำได้อีกหลังจากนั้น จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงยินยอมให้ทหารอังกฤษจับเป็นเชลยได้แต่โดยดีเรื่องราวของเรือดำน้ำ UB แปดสิบห้า โด่งดังเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นไม่นาน กัปตันเครสก็ได้เสียชีวิตลง ด้วยอาการป่วยอย่างกระทันหัน ส่วนลูกเรือที่ได้ถูกจับเป็นเชลยก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา เรื่องทั้งหมดจึงกลายเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกเล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน กระทั่งในเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช สองพันสิบหก โซนาของบริษัท Scottish Power ตรวจจับซากเรือดำน้ำปริศนาได้ ในขณะที่พวกเขาสำรวจพื้นมหาสมุทรเพื่อวางสายเคเบิล ซึ่งจุดนั้นเองเป็นจุดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่ระบุไว้ในข้างต้น และเมื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่า เรือดำน้ำดังกล่าว จมอยู่ใต้ทะเลลึกลงไป สามร้อยห้าสิบ ฟุต อีกทั้งยังมีร่องรอยของการเสียหายที่บริเวณดาดฟ้าเรือ ซึ่งมีลักษณะตรงกันกับ UB แปดสิบห้า เป็นอย่างมาก ทำให้หลายคนเชื่อว่าคำบอกเล่าของกัปตันเคลสนั้นคือความจริง ในขณะที่บางคนยังไม่เชื่อ พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าบางทีร่องรอยความเสียหายของเรือดำน้ำที่พบนั้น อาจเกิดจากการถูกบีบอัดของแรงกดใต้ทะเลก็เป็นได้ เพราะในสมัยนั้น เรือดำน้ำยังไม่ได้ถูกออกแบบให้ทนทานต่อแรงกดดันได้เท่าปัจจุบัน หรือไม่บางทีซากเรือดำน้ำที่พบ ก็อาจจะถูกโจมตีจากสงครามตามปกติ เพราะนอกจาก UB แปดสิบห้า แล้ว ยังมีเรือดำน้ำอีกหลายลำ ที่สูญหายไประหว่างปฏิบัติภารกิจ ซึ่งต่อมาทางบริษัท Scottish Power ก็ได้ออกมาชี้แจงครับว่า ทางบริษัทไม่ได้ยืนยันเลยว่ามีร่องรอยของการเสียหายที่ดาดฟ้าของเรืออย่างชัดเจน เพราะจากการสำรวจพบแค่ว่ามันเป็นเรือดำน้ำลำหนึ่งที่จมอยู่ใต้ทะเลเท่านั้น นอกจากนี้หลังจากที่ผมหาข้อมูลเพิ่มเติม พบว่าแท้ที่จริงแล้วลูกเรือของ UB แปดสิบห้า ไม่ได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาอย่างที่ใครหลายคนพูดกัน ซึ่งหนึ่งในลูกเรือก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความจริงที่ว่า กัปตันเคลสได้มีคำสั่งให้ทำการต่อสายลมทำความร้อน เข้าไปยังห้องทำงานของเขา ซึ่งเรื่องนี้นี่เองคือสิ่งที่มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น เพราะจากการดัดแปลงนี้ มันทำให้เกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างห้องควบคุมส่วนสำคัญของเรือ เหตุการณ์ทั้งหมดได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่พวกเขาได้ทำการปะทะกับเรือรบฝั่งตรงข้าม UB แปดสิบห้า ถูกโจมตีจนได้รับความเสียหาย แต่พวกเขาก็สามารถหลบหนีมาได้ ซึ่งต่อมาน้ำก็ได้เข้าท่วมห้องควบคุมหลักและห้องส่งสัญญาณ สาเหตุก็มาจากการที่กัปตันของพวกเขาเห็นแก่ตัวและทำเรื่องไม่เป็นเรื่องในข้างต้น ทำให้ UB แปดสิบห้า ต้องลอยลำขึ้นเหนือน้ำ จนถูกเรือลาดตระเวนของกองทัพอังกฤษเจอในเวลาต่อมา เมื่อไร้สิ้นหนทางหลบหนี กัปตันเคสและลูกเรือจึงยอมจำนนแต่โดยดี ส่วนเหตุผลที่เขาต้องแต่งเรื่องไร้สาระนี้ขึ้นมา ผมคาดเดาว่าส่วนหนึ่งก็เพื่อปกปิดความอับอายของตน ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งผมก็มองว่าเรื่องราวของสัตว์ประหลาดที่น่าเหลือเชื่อ มักปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองมากผิดปกติ เมื่อเจาะลึกลงไปถึงสาเหตุก็จะพบว่ามันเป็นหนึ่งในยุทธวิธีทางการทหาร โดยการใช้ข่าวลือแปลกๆเพื่อข่มขวัญฝั่งตรงข้าม กัปตันเคลสจึงได้ใช้สัตว์ประหลาดตัวนี้กลบเรื่องที่น่าอับอายของตน และสร้างกลยุทธ์ทางจิตวิทยาไปพร้อมๆกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ UB แปดสิบห้า เรือดำน้ำที่อ้างว่าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดใต้ทะเล และถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ